สวัสดีและสวัสดีสายสี่ไฮโลไฮเทควันนี้จะมารีวิวไฮโลนะครับ ลูกรีโมทจานรีโมทนะครับ เล่นยังไงก็ได้ตังค์ยิ่งกว่าปล้นนะครับนี่ครับลูกรีโมทลูกรีโมทกดกดได้ทั่วจานเลยครับตัวใหม่ล่าสุดครับ กดได้ทั่วจานเลยครับ กดได้ทั่วจานเลยครับ กดได้ทั่วจานครับ กดได้ทั่วจานครับเมื่อมันแทงผ่าปากมาแล้วก็กดหกมากินเลยครับสมมติก็แทงหกห้าหกสูงเต็งหกแล้วก็กดเอี่ยวครับนั่นเป็นนะดูนะครับกดได้ทั่วจานเลยครับ วิ่งดีวิ่งดีโคตรๆเลยครับ ถามว่ามันดังไหมมันก็ไม่ดังหรอกครับดูหน่อยครับมีขนาดมันหนีบมันลูกหนีบลูกหนีบกันนะครับมาดูลูกหนีบกันนะ อ่านะครับ ลูกหนีบครับไม่ดังไม่ดังเท่าไหร่ครับไปเล่นที่เล่นมาไม่ดังครับ ลูกรีโมทนะครับมีทั้งลูกนี่ลูกนี่ลูกห้าหุน นี่ลูกห้าหุนครึ่งนะครับห้าหุนครึ่งก็มีนะครับ มีทั้งลูกขุ่นลูกใสนะครับลูกใสก็มีลูกขุ่นก็มี งานดีนะครับงานนะครับงานสั่งจากนอกนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ สายสี่ไฮโลไฮเทคเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด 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 ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด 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 นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับสวัสดีครับ